ชาวบ้านห้วยยาง เป็นชนเผ่าภูไทย ที่อพยพข้ามแม่น้ำโขง มาจากเมืองวังของประเทศลาว นำโดยพญาโพธิแสง ได้พาชาวบ้านมาตั้งหมู่บ้านในบริเวณใกล้หนองน้ำที่เรียกว่ากุดเชียงบาน ต่อมา ได้เกิดโรคระบาด จึงได้ย้ายหมู่บ้านมาในบริเวณหนองไผ่ ซึ่งห่างจากจุดเดิมประมาณสองกิโลเมตร และตั้งชื่อว่าบ้านห้วยยาง เมื่อมีคนเพิ่มมากขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จึงได้มีการแยกหมู่บ้านเป็น บ้านห้วยยางหมู่ที่หก และบ้านห้วยยางเหนือหมู่ที่เก้า บ้านห้วยยาง ตำบลเหล่าพลค้อ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร เป็นหมู่บ้านที่ได้ผ่านความทุกข์ยากแร้นแค้น เนื่องจากมีข้าวไม่พอกิน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ทำให้หลายครอบครัวต้องอพยพย้ายถิ่นไปอยู่ที่อื่น บางปีประสบปัญหาภัยแล้งอย่างหนัก ชาวบ้านอดอยากไม่มีข้าวกิน ทำให้ชาวบ้านห้วยยางต้องเอาสิ่งของไปแลกข้าว ขอข้าวจากหมู่บ้านอื่นมากิน เพื่อประทังชีวิต จนหนังสือพิมพ์เดลินิวส์พาดหัวข่าวหน้าหนึ่งว่า พบหมู่บ้านขอทานแห่งแรกของจังหวัดสกลนคร แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ได้ทรงเสด็จพระราชดำเนิน มาสำรวจการสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยโทห้วยยาง ด้วยพระองค์เอง ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยมีพระราชดำริให้จัดสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยโทห้วยยางขึ้น เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากความแห้งแล้งและความยากจน ให้กับราษฎรบ้านห้วยยางและพื้นที่ใกล้เคียง กรมชลประทานได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดอ่างเก็บน้ำห้วยโทห้วยยาง นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ พื้นที่ทำกินของชาวบ้านห้วยยาง มีความอุดมสมบูรณ์ มีน้ำในการทำนาได้ปีละสองครั้ง ทำให้ไม่อดอยากยากแค้นเหมือนอดีตที่ผ่านมา บ้านห้วยยาง มีการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงด้านการเพาะกล้าไม้ และเป็นแหล่งศึกษาดูงานด้านการเกษตร มีการปลูกพืชหลักได้แก่ มะพร้าวน้ำหอม ไผ่กินหน่อ ไม้พยุง ยางพารา มะม่วง มะขามเปรี้ยว และหมากเม่า ส่วนพืชรองเช่น ผักหวาน เพกาเตี้ย มะละกอ กล้วย เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการปลูกพืชผักสวนครัวเป็นพืชเสริม เช่นตะไคร้ มะกรูด มะนาว ผักสะระแหน่ หอม ชาวบ้านมีความคิดริเริ่มด้านเศรษฐกิจพอเพียง ได้รวมกลุ่มกันเพาะกล้าไม้ ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมเด่นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีสมาชิกในขณะนั้น ยี่สิบเจ็ด คน เมื่อมีความชำนาญได้มีการเพาะกล้าไม้หลายชนิดเพิ่มมากขึ้น ตามความต้องการของลูกค้า จนในปัจจุบันมีกล้าไม้มากกว่า หกสิบ ชนิด สมาชิกมีรายได้จากการขายกล้าไม้ประมาณครอบครัวละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน จากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีดำริให้สร้างอ่างเก็บน้ำห้วยโทห้วยยาง ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ทำให้ชาวบ้านมีความอยู่ดีกินดีมากขึ้น จนเกิดความศรัทธาในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทุกครอบครัวจึงหันมาปลูกทุกอย่างที่กินได้ และกินทุกอย่างที่ปลูก ทำให้สามารถลดการใช้จ่ายในครัวเรือนลงได้ ครัวเรือนที่ไม่ได้เพาะกล้าไม้ ก็ไปเป็นลูกจ้างในสวนต่างๆ จากความเข้มแข็งของชุมชน ชาวบ้านได้รวมกลุ่มกันจัดตั้งธนาคารขยะ เพื่อลดปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชน โดยนำขยะไปขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน แล้วนำกลับมาเป็นค่าฌาปนกิจศพ ในปัจจุบันชุมชนเริ่มพึ่งพาตนเองได้ มีความรักความสามัคคี สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสกลนคร จึงได้คัดเลือกพื้นที่บ้านห้วยยาง ซึ่งอยู่บริเวณใต้อ่างเก็บน้ำห้วยโทห้วยยาง อันเนื่องมาจากโครงการพระราชดำริ ให้เป็นพื้นที่พัฒนาการเกษตรครบวงจรในพื้นที่ที่มีศักยภาพจังหวัดสกลนคร เพื่อให้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินกิจกรรมด้านการเกษตรในแปลงของตนเอง เป็นการลดต้นทุนการผลิต และเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรได้ศึกษาเรียนรู้การทำการเกษตรตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการจัดกิจกรรมเช่น การมอบปัจจัยการผลิตด้านการเกษตร อบรมให้ความรู้และเพิ่มทักษะด้านการผลิต การจัดทำบัญชีครัวเรือน จัดตั้งศูนย์เรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการเกษตร ทำให้เกษตรกรบ้านห้วยยาง มีความรู้ด้านการทำการเกษตร มีผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มขึ้น โดยสามารถพิสูจน์ได้จากครอบครัวตัวอย่าง ที่ทำการเกษตรแบบผสมผสาน คือครอบครัวของนายยักษ์สิทธิ์ยางทิสาร ที่ลงมือทำและทดลองทำการเกษตรมาแล้วหลายอย่าง แต่สุดท้ายก็เชื่อมั่นในระบบเศรษฐกิจพอเพียง โดยบริเวณบ้านได้ปลูกทั้งพืชหลัก พืชรอง และพืชเสริมหลายอย่าง จนได้รับการคัดเลือกจากเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสกลนคร ให้เป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการเกษตรครบวงจร เพื่อขยายผลเป็นตัวอย่างและถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ที่สนใจด้านการเกษตร
ลา คำนางลาคันสาวคำนางคันจบจังน้องละคันงามงามจังน้องหาผัวคันให้สมเภาละคันคู่หมูคู่หมูคู่หมูเขาเมาไว้คืออายเจ้าจะเอาคันแม่นได้กันแล้วให้เจ้าเบิ่งเฮือนซานละคันทำงานแนวใดให้ใส่ใจ แนวนั้นละรีบขยันคันเรื่องความดีกับแม่น้องพี่ปฏิบัติสามีอย่าเป็นคนนอกเกียจข้านขันงานยุ่งละแม่นเวียกหลายพึ่งเศร้าสองเศร้าเก้ากันเขาเฮือนกันหูจักบ่กันเฮ้ยได้หูแน่บ่บนบางให้บอกมาหูเดียวนี้ล่ะเป็นจริง